กะกุงสวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เราก็จะมารีวิวแท่นขนมเป็นขนมเกาหลี ซึ่งเคยไปที่เกาหลี แล้วก็แบบว่าคิดถึงมากก็เลยแบบอืม
อืม
หาสั่งมากินเนาะมาดูกันว่ารสชาติจะยังเหมือนเดิมไหมเนี้ยเราสั่งมาสองอัน อันนี้คือแกะไปแล้ว
ราคาเท่าไหร่
ราคากล่องละหนึ่งร้อยบาท ก็คือ
หนึ่งร้อยบาท
ใช่สองกล่องก็สองร้อยสั่งมาจากใน ลาซาด้า นะ ค่าส่งอีกประมาณอ๋อสามสิบบาทสองวันสามวันถึงบ้านเราอยู่ที่อุตรดิตถ์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเขาก็แถมอันนี้มาให้ด้วย มันคือ
ดูสิวเซียน
เออที่ดูซิวเซียนเขาแถมมาให้ด้วยนะ อันเนี้ยคือแบบโอเคอยู่นะ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมาก แล้วก็เป็นขนมอันนี้ ซึ่งเราได้มาเราซื้อมาสามกล่องมั้ง
สามกล่อง
เออสามกล่องมันทั้งหมดแปดสิบเจ็ดบาทหรืออะไรเนี่ย อืม แล้วคือแบบว่า ลองให้เด็กกินใช่ไหมเด็กน้อยชอบมาก เพราะมันอร่อยละมั้ง เราก็ไม่รู้ <laughs> เพราะยังไม่ได้ชิม แล้วก็รู้สึกว่ามันผลิตจาก คือผลิตจากมาเลเซียใช่ไหม แต่ว่าไปขายที่อินโดนีเซีย
ใช่ อืม
หรือเปล่า
น่าจะ
ไม่แน่ใจ คืออันนี้ คือโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน เริ่มจากอันนี้เลยก็ได้ มาเดี๋ยวเราจะลองมาแกะกัน นี่ มา ข้างใน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว
มีกี่อัน
ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดอัน
ใช่แปดอันยี่สิบสี่ชิ้นแปดสิบกว่าบาท เออ คุ้มนะ ค่าส่งอีกยี่สิบเก้าบาทหรืออะไรทำนองนี้นี่แหละ เราจะมาลองชิมกัน ลักษณะซองมันก็จะเป็นประมาณนี้สี่กรัม โอเคมา ชิมกันเลย
อืม
เป็นไงบ้าง
หอมดีเนาะ
<laughs> หอม
หอม
อ่า หอมดีนะ ได้ยินว่าขมดีนะ อืม ช็อกโกแลตโอเคเลยนะ
ใช่
ช็อกโกแลตแบบ feel คล้ายๆไอเนี่ยบราวนี่
ใช่ใช่
อืม ข้างในมันมีไส้ช็อกโกแลตด้วยนะ นี่ นิดหน่อย กินกับนมน่าจะอร่อย
อืมอืมกินกันใช่
ใช่ไหม เต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่
เก้า
โอ้โห พอแล้ว
หอมอร่อย
อืมหอม ไม่ใช่หอมธรรมดานะ นั่นแหละ โอเคมากๆเลย งั้น เดี๋ยวเราจะมาลองขนมชิ้นต่อไปกัน เดี๋ยวเราจะมาลอง ชิ้นนี้กัน มาลองดูกัน แกะแล้วนะ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้มีกี่อันนะ
อันนี้มีหกอันมั้ง เห็นเขาเขียนข้างหน้ามา นี่ออกมาแล้วจะเป็นนี้มานับกันว่าหกอันจริงไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นเอ่อปกติเขาขายกัน
โอ
ราคาปกติมันร้อยกว่าบาทเลยนะหนึ่งกล่องอ่ะ อืม ก็ถือว่า
อืม
ถือว่าแพงใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็พูดถึงเนาะมันก็เป็นเหมือนกับแบบว่า เป็นแบบนำเข้ามาจากเกาหลีอ่ะ อืมไหนจะแบบค่านั่นค่านี่เดินข้ามน้ำข้ามทะเลมา เดินมันเดินได้ไหม
<laughs> กันไม่ได้
<laughs> คือบินข้ามน้ำข้ามทะเลมา บินได้ไหม
ไม่ได้
แล้วมันทำไงมา
เอ่อส่ง เครื่องบินมา
อ๋ออ๋ออ้าวมันก็บินมานี่
เออก็บินมาไง
เออพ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 อก็คือ อันเนี้ยมันก็แบบอย่างที่บอกนะมันมันมัน มันแบบ import เข้ามา มันก็คงจะแพงตามราคามันอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ามันอร่อยไหมแกะไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรรไกรดีๆก็มีไม่แกะ
ไต้หวันก็มีนะ
จริงดิ
อืม
แสดงว่ามันน่าจะแบบตีตลาดไปขายในแบบหลายๆประเทศละมั้ง
อืม
นี่นี่ก็กัดจะไม่ให้เขาดูเลยใช่ไหมว่าขนมเป็นยังไง
อะไร
นี่ลักษณะขนมก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเหมือนแบบว่าจะมีช็อกโกแลตเคลือบอยู่ แล้วข้างในก็เหมือนจะเป็นแป้งต๊อก อืมใช่ไหมเหมือนมันเป็นแป้งแป้งแป้งนุ่มๆอ่ะเออ
ใช่มันหมดจี
เออเหมือนโมจิใช่ช็อกโกแลตอย่างนี้
เหมือนโมจิ ช็อกโกแล ต
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน อืม อืม อร่อยไหม
อร่อย
ชอบไหม
ชอบ
รีวิวรสชาตินะ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตอร่อยหอมมาก
อืม แล้วก็
กินแล้วไม่เงี่ยน
ไม่ <laughs> กินแล้วไม่เลี่ยน
เลี่ยน
อืม ไม่ใช่กินแล้วไม่เงี่ยน แต่แล้วก็คือรสชาติโอเคนะ อืม
ใช่
แบบสักประมาณสามชิ้นนะโอ้โห น่าจะอิ่มแบบจุกๆเลย
อืมเนาะ
อืม แล้วมันก็หวานนะเอาจริงหวานมาก แต่อร่อย ก็นั่นแหละทุกคนประมาณนี้ ขนมที่เรากินกันก็จะมีอันนี้ อันนี้ ซึ่ง ถามว่าคุ้มราคาไหมเหรอ มันก็คุ้มนะ อันนี้น่าจะคุ้มแบบอร่อยอยู่นะ กินกับนมตอนเช้าคือแนะนำเลย ถ้าเกิดที่บ้านแบบมีเด็กๆแบบอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินช็อกโกแลต ชอบกินอะไรเงี้ย แนะนำ อันนี้ จะออกแนวแบบเป็นคล้ายๆแบบขนมผู้ใหญ่เนาะ
อืม
คือแบบมันจะเหนียวเหนียวเหมือนกับแบบว่า แป้ง
ใช่
อืม แล้วคือแบบว่ามันจะมีความหวาน หวานมาก ขนาดเป็นช็อกโกแลตนะ ไม่รู้สิ หรือว่าเราเป็นคนไม่ค่อยกินหวาน ไม่แน่ใจ แต่คือว่ามันหวานจริงๆอันเนี้ยก็ลองไปหาซื้อ มาชิมกันได้ โดยรวมแล้วก็คือโอเคมากๆ ก็ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คืออย่างที่บอกก็คืออยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ทีนี้ก็คือแบบเลื่อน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 ใน Shopee ใน ลาซาด้า เลื่อนไปเรื่อย แล้วก็แบบเจอขนมลดราคาแล้วพวกนี้ก็เลยแบบลองซื้อมาชิม แล้วก็ลองมาถ่ายรีวิวลงเผื่อคนอื่นๆจะสนใจ ก็คืออะไรคือสนองความอยากของตัวเอง ก็คลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ ก็ห่างหายกันไปนาน ก็ไม่ได้ไปไหนหรอก อยู่บ้านนี่แหละ
ใช่ใช่
กินกินนอนนอนแล้วก็หน้าก็บวมอืด ประมาณนั้น ก็คลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้ อย่าลืมกดติดตามกด
ใช่
เริ่มกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วย จะได้มีคลิปออกมาอีกหรือเปล่า ช่องเราก็ทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำตามใจอยาก นึกอยากทำก็ทำ นึกอยากไม่ทำก็อยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันไปก่อน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย